ไม่เคยเติมเลย มาดูกันว่าจะได้1เพชรหรือเปล่า อยากได้1 เพชรแต่ไม่รู้จะเอาชุดไหน
ไม่ได้
ชุดฟรีป่ะนี่
ถ้าสมมติเราชอบเล่นอย่างนั้น
3 2 1 ปับ
แล้วเรายังอยู่กับสาวอ่ะ นอกจากการเจ๊เรา
ปับโป้ง โอ้โห 75% ฮะ refresh 1ครั้ง โอ้โห โอ้ยเนาะ 75% ไปดู ID ต่อไปกันเลย ไปดู ID ต่อไปกันเลย ไป มาอยู่กับ ID ที่2ครับผม
บุญเนาะ
ไปดูกิจกรรมก่อน แม่ เอา
บุญรักษา
หาแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าอยู่ความ
เข้าไป นี่ 3 2 1
เดี๋ยวดูเรา
ปับปับ
เราใช้สตรีม
ปับ เฮ้ย ล็อกป่ะนี่ เฮ้ย 2 ID แล้วนะเนี่ย
ไม่ได้เจ๊
โอ้โห
มาเร็วมาดิ
เฮ้ยมันแปลกๆนะเฮ้ย
ไอ้เลี้ยวมาอยู่ตรงนี้
ID ไก่นะเนี่ย
เจ๊เอ้ย ยังไง
เลี้ยวมาอยู่ตรงนี้มันเจ็บ
เอาไปดี ID ถัดไปไปกันเลย
เร็วเร็ว
จะยิงมันเกือบ
พบกับ ID ที่3
เลี้ยวเอาสามคนนะ
ปับ ปับ อยู่ไหนวะ นี่ไง
ไอ้ตัวที่ติ๊กออกอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ ไปกันเลย โอ้โห
เกลือ
กินไม่ได้หรอกเขาเป็นสาวแล้วถึงขั้นนี้เจ๊
โอ้โห 50%
จีหรอก
refresh 1ที
ทำไม
ไอ้เชี่ย เกลือกว่าเดิมอีก เจริญ คนอื่นได้1เพชรกัน โอ้โห
เขาไม่ชอบอ่ะ
ไปดู ID ที่4กันเลยครับผม
เพื่อนยังไม่เข้ามา
ไป ID นี้ไม่เคยถูกเข้าเลย
สามคนไอ้สามคน
เบาๆช่วง
จ้ะ
เร็วสามคนสามคน
เบ๊กินข้าว
ดูเราแป๊บนึง
ทำไมเพื่อนทุกคนไม่เอา
ไม่ได้หรอกร้านทุกคนเจ๊
ไปกันเลย
โอเค
เด็กมันน่าจะเล่นเฉยๆไม่รักจริงหรอแต่งอ่ะ
โอ้โห 50% อีกแล้ว
เรายังหาไม่ได้นั่นน่ะ
ดู ID ที่5กันเลย
เขาจะอิ่มแล้วอ่ะ
เงียบไปเลยใช่ไหมทีเนี่ย น้องบอกว่าเลิกแล้วใช่ไหม
ID ที่5ละ
โอ้แฝงเปิดคนเดียวได้
ไป
คนอื่นเอานกมาก็
ตอนแรกเขาบอกว่าจะมาขอใช่ไหม
ไม่ได้
ตอนแรกเขาคุยกันบอกว่าจะมาขอใช่ไหม
ฮะ นี่มันเซิร์ฟไทยปะเนี่ย เอ้า อย่าบอกนะไม่ใช่เซิร์ฟไทย
เขาบอกว่าไปบ้านญาติบ้านอะไรเนาะ
พอโทษหมอพอ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เซิร์ฟไทย ฮัลโหลไอดีห้า
กินให้มันอิ่มเลย
ออกก่อนออกก่อนไม่ใช่เซิร์ฟไทย
กินใหม่ไง
<coughs> ไปดูไอดีที่ห้ากันใหม่ มา ปรับ ต้องได้แล้วมั้งแหละ ไป
เรื่องเลยลูก ดีมัน
อือหือเอาอีกแล้ว
ดีว่าถูก เยอะน้องมันจะคิดอ่ะ
อือหือ แม่งเอาอีกแล้วเว้ย ไปไอดีที่6ไอดีสุดท้าย
เดี๋ยวเมมเบอร์ไว้26เนาะ
ไอดี ที่7เปล่าวะ
ตาม
จำไม่ได้
ขอของกันเลย
ไอดีที่7แหละ ขอหนึ่งเพชร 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 ไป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 อีกไป ไปไป โอ้โห
ดีไม่ต้องผูกแขน
ไม่มีไอดีไหนได้หนึ่งเพชรเลยเว้ย เออ ดีจริงๆ แม่ง
ไม่ผูกแขนเลย
เฮ้ยนิวเราขอยา
ทำไมไม่ได้หนึ่งเพชรเหมือนเขามั่งวะ มันก็ไม่ได้ง่ายๆนี่หว่า เชี่ยเอ้ย
ไม่น่าหนักใจ
7ไอดียังไม่ได้ โอ้ จะเอาอันนี้ ทำไมไม่ไปอีก
ลูกพี่เอ้ยกินข้าวก่อนนะลูกเอ้ยยักเรียนต่อแล้วลูกเอ้ยสมองอ่ะ
โอ้รู้แล้วรู้แล้วครับรู้แล้ว
กินก็กินให้มันเสร็จจะได้กินหยอกกินยา
ไปละบายบายโอ้โห